สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เปิดวาร์ปน้องกิ๊ฟนักศึกษาเปิดหมวกร้องเพลงหาทุนเรียนโดนแจ้งตำรวจเสียงดังรบกวน รู้แล้วเป็นใครนักศึกษาเปิดหมวกร้องเพลงกลางตลาดจนโดนแจ้งตำรวจว่าเสียงดังประวัติไม่ธรรมดาเป็นถึงลูกศิษย์ครูสลา กรณีเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เมื่อทางตำรวจสภ.เมืองราชบุรีได้โพสต์เปิดเผยเรื่องราวที่ได้รับแจ้งเหตุเสียงดังรบกวนบริเวณตลาดริมน้ำจึงรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบนักศึกษาเปิดหมวกร้องเพลงหาเงินเรียนจึงได้ตักเตือนให้เบาเสียงลงหน่อยจนเกิดดราม่าสนั่นชาวเน็ตพากันไปต่อว่าคนที่ไปแจ้งตำรวจ วันที่ 11 พฤศจิกายน 64 เวลา 7:30 น.จักรยานยนต์เขต 1 เหตุเปิดเพลงเสียงดังเบื้องต้นเป็นนักศึกษามาเปิดหมวกร้องเพลงโชว์พลังเสียงเพื่อเป็นทุนการศึกษา ได้ว่ากล่าวให้เบาเสียงลงเรียบร้อยเหตุการณ์ทั่วไปปกติ ทั้งนี้นักศึกษาสาวที่ได้เปิดหมวกร้องเพลงจนเป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ดังกล่าวสืบทราบมาแล้วว่ามีประวัติไม่ธรรมดา มีชื่อว่าน้องกิ๊ฟปวีณารวมศิลป์อายุ 18 ปีที่ผ่านการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งผ่านรายการโทรทัศน์ต่างๆมากมายและเป็นเจ้าของแชมป์ 8 สมัยดวลเพลงชิงทุนทางช่องวัน 31 และที่สำคัญยังเป็นลูกศิษย์ครูสลาคุณวุฒิอีกด้วย นอกจากนี้น้องกิ๊ฟปวีณารวมศิลป์ยังได้โชว์หลักฐานการโอนเงินช่วยเหลือจำนวน 10,000 บาทจากนวัดอิสระไกรศีล หนูขอขอบพระคุณพี่นวัดที่ให้ทุนการศึกษาหนูนะคะ หนูจะนำเงินนี้ไปเป็นทุนการศึกษา ทั้งนี้ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีออกมาชี้แจงสยบกระแสดราม่าดังกล่าวว่า เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับตามที่สื่อออนไลน์ลงข่าวว่าตำรวจบ้าจี้กับการรับแจ้งเปิดเพลงเสียงดัง ตำรวจเราปฏิบัติตามหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนครับ เรารับแจ้งจากศูนย์191ไม่ว่าจะรับแจ้งเหตุงูเข้าบ้านหนูเข้าบ้านทะเลาะวิวาทรถยนต์เสียสตาร์ทไม่ติดอุบัติเหตุรถชนกันทุกเหตุทุกกรณีตำรวจเราต้องรีบไปที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกรณีนี้ก็เช่นกันตำรวจเรารับแจ้งเหตุเปิดเพลงเสียงดังศูนย์วิทยุแจ้งให้สายตรวจจักรยานยนต์ตรวจสอบพบนักเรียนหญิงกำลังร้องเพลงเปิดหมวกสายตรวจแจ้งให้น้องเบาเสียงลงนิดเพราะมีคนแจ้งไปที่ศูนย์191ว่าเสียงดังมากครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอื้ออาทรครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ